สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เช้าวันใหม่ วันที่ 16 นะ วันนี้ขอให้รวยๆ ครับ ใครที่เล่นหวย ขอให้รวยอย่าเจ๊ง เราก็เล่นเหมือนกันครับ แต่เราไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร ความหวังของชาวบ้านครับ รัฐบาลช่วยวันที่ 16 กับวันที่ 1 แค่นั้นแหละ ถ้าใครคุยกับรัฐบาลได้ก็จะได้ตังค์ใช้ครับ ถ้าคุยกับรัฐบาลไม่รู้เรื่องก็จ่ายรัฐบาลไปแค่นั้นแหละจบ <laughs> โอ้ ดูสระของเราครับ อันนี้เอาคันคูหรือว่าคูสระเก่า ไอ้ฝั่งโน้นเราก็จะเปิดน้ำลงมาแล้วก็จะขุดมุมนู้นนี่ครับ มุมนู้นก็เกือบไร่นะ ประมาณ 3 งานกว่า อันนี้เกือบเสร็จแล้วครับ ความลึกอยู่ที่ 5 เมตรไป เอาต้นไม้ไผ่ออก เอ๊ะ อันนี้จองคิวแรกทุกวันครับ เพราะว่าเขานอนบ่อครับ <laughs> ห้ามใครแซง และไม่มีใครแซงเขาได้ เจ้าภาค เอาขึ้นไปครับ กินข้าวเสร็จแล้วครับ เวลาทำงานก็ 8 นาฬิกา 20 นาที ว้า ดูท่าขึ้นอ่ะ วันนี้นั่งแท่นครับ ก่อนจะนั่งแท่นต้องปัดไม้ไผ่ออกก่อน ทำลายก่อนครับ เอาลงไปริมนี้ก่อน เอาไว้จุดครับ การล้มไม้ไผ่อ่ะ มันต้องระวังครับ ระวังกระจกด้านหน้าเวลาทำแล้วมันดีด ไม้ไผ่มันจะดีดกลับ คนขับต้องระวังครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ บางคนก็คอมเมนต์ว่า โอ้ กระจอกอะไรประมาณนี้ อย่า <laughs> ถ้าไม่เซียนจริง อย่าพูดดีกว่า เพราะเราเคยเจอมาแล้วครับ ล้มแบบนี้แหละ ล้มเพลินๆ มันดีดกลับคืนครับ ทำให้กระจกแมคโครเสียหายได้ แพงเหมือนกันนะ กระจกด้านหน้า อะไรที่ระวังได้ก็ควรระวังครับ อันนี้เขาก็ ค่อยๆหัก ทีละเล็กทีละน้อยครับ แล้วก็ตักใส่รถดั้มไปด้วย ว้า เสียงสนั่นหวั่นไหวครับ ลั่น อ่ะ ตักเลยครับ วันนี้วิ่งอยู่สี่คัน อีกคันหนึ่งติดภารกิจครับ เมื่อวานก็ติดภารกิจ อ้าว ถอยมาเลยพี่ น้องบักนาวครับ เที่ยวแรก เป็นหน้าดินสวยๆครับ ปลูกของได้เลยครับตรงนี้ ความลึกอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร ขูดไปก่อนครับ ปีกหายไปอันหนึ่งนะ <laughs> ปีกเราหายอันหนึ่งครับ ปีกข้าง อ่ะ น้องบักนาวครับ วันนี้ขับรถค่อนข้างจะนิ่ม รักษารถดีมาก เที่ยวไม่ตกไม่ทิ้งใคร เที่ยวไม่เคยเกเรครับ เที่ยวนี่ได้เท่าๆกับเพื่อนเลย บางคนนี่รับจ้าง ลูกน้องรับจ้างนี่ ไม่ค่อยสนใจเที่ยวเท่าไหร่นะ บางคนครับ แต่สำหรับเจ้านี้ เท่ากับคนอื่นเลยเป๊ะ <laughs> รักษารถดีมาก คนมีประสบการณ์ครับ เขาชื่อภาค ภาคภูมิใจ ภาคอะไรนะ ภาคหนัง อย่าขึ้นต้นคำอีสานของเรานะ ไม่สุภาพครับ <laughs> หรือว่าภาคคนละความหมายหรือเปล่าไม่รู้ ตักใส่เลยครับ นั่งแท่นวันนี้ประหยัดน้ำมันหน่อย ประหยัดเชื้อเพลิง ฟันก็เริ่มจะ เรียกอะไรนะ เริ่มจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทดลองใช้ฟันแหลมๆดูบ้างมันเป็นยังไง นี่รู้สึกว่ามันจะทู่เร็วเหลือเกิน <laughs> เราอยู่ตรงนี้มา 5 วันแล้วครับ ล็อตที่แล้วเราเข้ามาอยู่ตรงเนี้ย 13 วันครับ อันนี้ 5 วันละ อ่ะ ไป ออกตัวได้ครับ ไปเลย แหม นิ่มนะวะ มันนิ่มเกิน หัวหน้า น้องบักนาวครับ สายควัน 5 รู มา เข้ามา เฉยยังเฉยอีก เข้ามา เร็วๆ เร็วๆ <laughs> ทำเวลาหน่อย ตรงนี้ก็ขุดหมดเลยนะ เขาให้เราขุดหมดเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าที่ลงเราอยู่ตรงไหนไม่รู้ <laughs> แต่ดินมหาศาลมาก 2-3 พันเที่ยว แต่มีแต่ดินก้นบ่อหรือว่าดินสระครับ แต่ว่าโซนนี้เขาไม่เลือกดินนะ ดินแบบไหนเขาก็ถมครับ เพราะว่าหาดินลอกนาไม่มีแล้วทุกวันนี้โซนนี้ครับ อยู่บนภูเขา เราอยู่บนภูเขานะ ภูเขาค่อนข้างจะสูง น้องนัทครับ